ลูกนี้ จกขึ้นมาโอ้โหโดนเหมือนกันครับผมแล้วใบที่สองก็ตีโดนไปฮะ เข้ามาครับออโต้ จกขึ้นมาโอ้โหโดนเหมือนกันแล้วเกือบติดไปครับใบนี้ออโต้ เอาครับเรามาดูครับผม shooting ในรายการเปตองชัดไทย shooting มรดกโลกนะฮะ น้องจอนครับผม ลูกนี้ จกขึ้นมาโอ้โหตีโดนก่อนเลยครับผมใบแรก เอาครับได้สามคะแนนครับผมสำหรับน้องจอนครับใบแรกนะ เอาครับ กรรมการวางลูกครับผม เจเลครับผมนะ เป็นกรรมการสนามของ ที่บึงพระรามนะฮะ เอาครับเรามาดูครับผมในระยะ ที่หนึ่ง ของน้องออโต้ครับผมตีเป็นคนที่สองนะ เข้ามาครับออโต้ จกขึ้นมาโอ้โหโดนเหมือนกันแล้วเกือบติดไปครับใบนี้ออโต้ โอ้โหเกือบจะติดเหมือนกันนะ จึ๊บ นิดเดียวครับผม ได้อีกสามแต้มครับผมสกอร์ตอนนี้เลื่อนเป็นสามต่อสามครับยังไม่มีใครพลาดครับผมสำหรับน้องจอนและน้องออโต้ครับผมในระยะแรกของฐานแรกนะ โอ้โหคู่แรกมาก็ดุเดือดกันแล้วทุกคน เอาครับเรามาดูครับผมน้องจอน จะตีลูกที่สอง ครับระยะ ที่สองของฐานแรกครับน้องจอน ลูกนี้ จกขึ้นมาโอ้โหโดนเหมือนกันครับผมแล้วใบที่สองก็ตีโดนไปฮะแล้วเก็บอีกสามแต้มในสนามไปได้ครับผมน้องจอนตึ้งนี่ฮะ ตกหน้าโดนนะผมนะเก็บไปอีกสามสกอร์เลื่อนเป็นหก ต่อสามโอ้โหถือว่า แม่นนะครับ เยาวชนคู่เลยนะครับวันนี้นี่เจอกับผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ เอาครับเรามาดูครับออโต้ผมในระยะที่สองของฐานที่หนึ่ง เข้ามา ยกขึ้นมาหูโดนเหมือนกันครับผมสำหรับออโต้ โอ้โหระยะที่สองของฐานที่หนึ่งก็ไม่พลาดเหมือนกันแต่เหมือนจะหลุดมือนิดหนึ่งด้วยฮะ โอ้โห นะครับผมนะออโต้ฮะสกอร์เลื่อนเป็นหกต่อหกครับทุกคน ยังไม่มีใครพลาดนะ ยังไม่มีใครพลาด ยังถือว่าเล่นกันได้ ดีกันทั้งคู่เลยนะครับผมนะเอาครับเรามาดูผมน้องจอนในระยะที่สาม ของฐานที่หนึ่ง เข้ามาครับ โอ้โหกราบสวัสดีทุกคนด้วยฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ใครยังไม่กดติดตามยกขึ้นมาน้องจอนก็กดเกือบขาเหมือนกันกับผมใบนี้ โอ้โหดูครับเยาวชนคู่นี้ฮะ ตึงโอ้โห ผมนี่ไม่อยากให้ใครตกรอบไปเลยนะฮะ โอ้โหมาก็ดุเดือดกันแล้วครับผมนะสกอร์ตอนนี้เก้าต่อหกครับผมโอ้โห โอ้โหเจอคู่แรกนี่ก็เอาเลยทีเดียวฮะ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ เข้าวงมาครับ ออโต้ ลูกนี้ ยกขึ้นมาโอ้โหโดนเหมือนกันไง คือยังไม่มีใครพลาดจริงๆครับผมทุกคน ทั้งสองทีมนี่โอ้โหดูตึ้งโอ้โหแบบ ไม่มีไผยอมไผกันเลยนะฮะในประเภท shooting ตอนนี้สกอร์ตอนนี้เลื่อนเป็นเก้าต่อเก้า โอ้โหถือว่าเล่นกันแบบว่า อย่างแม่นเลยนะครับทุกคนนะ กราบสวัสดีทุกคนด้วยฮะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะจ๊ะใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยทุกคน โอ้โห เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้น้องจอน ในระยะที่สี่ ของฐานที่หนึ่ง จกขึ้นมาโอ้โห สี่ระยะน้องจอนบอกไม่พลาดสักระยะเลยครับตอนนี้ จกขึ้นมาครับบับโอ้โห เต็มเม็ดครับผม เต็มข้อล่อเต็มหน้าครับผมใบนี้ อือหือ เอาครับออโต้ครับ จะเล่นยังไงครับผมลูกนี้เข้าวงมา ในระยะที่สี่ ของฐานที่หนึ่งฮะ ออโต้ จุก มาหูโดนเหมือนกันครับผมตอนนี้ฮะ สกอร์เลื่อนเป็นสิบสองต่อสิบสอง ลืมขึ้นสกอร์ตอนนี้นี่ไม่มีใครยอมใครเลยนะคู่นี้ฮะ โอ้โหเอาครับจบไปในฐานที่หนึ่งครับผมไม่มีใครพลาดเลย